ไบโอคอมพิวหรือว่าไทแคป ก็เพิ่ม ไอ ตัวหัวเชื้อผสมปุ๋ยกับตัว30แมวเงิน ของเฮาครับมื้อนี้
3000นะครับ
3000แมวเงินครับ
ของแมวเงิน
ครับผม
นะครับ
อันนี้ลดสภาวะการใส่ปุ๋ยกระสอบลงเพราะว่าประหยัดปุ๋ยกระสอบลงอีกนะครับ
ครับ
ครับจากที่ พี่แอมที่ ได้แนะนำลูกค้าไปลูกค้าใส่เป็นยังไงครับพี่แอม
ผลตอบรับดีครับเพราะว่า
ครับผม
เกิดลำต้นแข็งแรงนะครับหลากหลายนะครับที่สมาชิกมา
ครับผม ครับ
feedback กลับมานะครับ
ครับผม
ลำต้นแข็งแรงแล้วก็เขียวทนเขียวนั่น นะครับ
ครับผม ด้านลำต้นไอ้พืชที่ไปใส่นี่เป็นยังไงบ้างครับ ต้นแข็งป่ะครับหรือว่า
ต้นแข็งแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาพี่น้องเอาไปใส่เนี่ย เพิ่นว่ามันบ่มีหนอนกกหนอนกอ
ครับผม
นะครับบ่มีหนอนกกหนอนกอแม้กระทั่ง ปูกับหอยก็คล้ายๆจะบางลง
ครับผม
นะครับ
ลำต้นมันแข็งดีพวกเตาแตงแมงแข้งนี่ลงบ่ได้เลยว่าซั่นเถอะ
ครับ แมนครับผมแมน
ครับบ่มักกินเนาะ
ครับ
มันบ่อ่อนอัวรัวคือใส่ปุ๋ยธรรมดาบ่
ครับผม
ที่บ่ผสมโตไทแคปนะครับวันนี้สิมาแนะนำวิธีการใส่ไทแคปโดยที่เขาจะผสมกับตัว
ครับ 3000
3000ของแมวเงินครับ
ครับผม
วิธีการผสมนี่คือบ่ได้ยากเลยนี่ครับตัวเม็ดตัวปุ๋ย3000จะเป็นปุ๋ยผสมมาแล้วแบบนี้ครับผม
อ๋อ ครับ
ส่วนตัวไทแคปเฮานี่เราจะแกะให้เบิ่งเลย ทีนี้นำวิธีการใส่การผสมไม่ได้ยากครับ
ครับ อันกล้องนี่คือ1 กิโล
ครับกล้องไทแคปเฮาอีก1
หนึ่ง
กิโลผสมได้ปุ๋ย1 กระสอบ ครับผม
เป็นผงเนาะ
ครับเป็นข้างในนี่จะเป็นผงครับใส่อัตราการใส่คือ1
เป็นผง
ต่อ 1 กระสอบเลยนี่ครับข้างในสีเป็นสีชมพูหวานเจี๊ยบเลยแกะออกมาจะเป็นสีนี้เลยครับผม
อ๋อ ครับครับ
วิธีการผสมนี่ก็คือบ่ยากเลยครับ
ครับ
ขั้นแรกเข้าแกะปุ๋ยออกมาเดี๋ยวผมที่สาธิตการผสมให้เบิ่งเลย จับปุ๋ยเลย แกะออกมาแล้วเขาเทเลยครับ
ครับผม
นี่
เออ เทปุ๋ยหนึ่งกระสอบ
1 กระสอบ
50 กิโลครับ
ครับผม50 กิโลต่
เทลงกระบะ
อ1กล่องครับ
เออ
ส่วนผสมเฮาง่ายๆที่ปุ๋ยลงเรียบร้อยแล้วนี่ข้างในก็จะเป็นผงอย่างสีนะครับ
โอ๊ะ
เฮากระฉีกเจาะ นี่ครับเป็นผงแบบ
อันนี้คือฮอร์โมนบ่เป็นอันตรายแม่นบ่ครับผม
ครับครับผม
โอ้ มันเป็นอันตราย
นี่เฮากับห้วยทั่วๆเลย ตัวปูตัวหัวปุ๋ยตัวไทแคปเฮานี่ มันสีแลนเกาะปุ๋ยโดยอัตโนมัติเลยครับบ่ต้องผสมน้ำบ่ต้องผสมหยังเลยครับผสมแห้งๆกันเลย
ครับ อันนี้ใส่มาแล้วครับสมาชิกใส่มาแล้วแล้วก็หลายคนใส่มาแล้วครับ
ผลตอบรับดีเลยไหมครับอาจารย์
ดีมากเลยครับกลับมาเอาที่สหกรณ์ก็หลายนะครับหลายนำมาเอาแล้วก็ถามส่วนมากก็สิจำซื้อกันบ่ได้ก็สิเอิ้นว่าฮอร์โมนผง
ครับ อ๋อ เอามันผงหรือ หัวปุ๋ยไปยังทีนะครับไอ้เนาะ
ครับหัวปุ๋ยฮอร์โมนผงหัวปุ๋ย
นี่เขาก็ เคลียร์ไปเคลียร์มาเลยครับคนในกระบะเขาเลย ง่ายๆ พอคนไปคนมาเคลียร์ไปเคลียร์มาสิมันจะเริ่มเปลี่ยนสีครับ มันจะเลียนกรอบปุ๋ยของเขาอัตโนมัติเลย
บ่เป็นเปีย
นี่
บ่เป็นเปียบ่เป็นน้ำครับ
บ่เปียก ครับผม บ่เปียกบ่ชื้น
ครับ
ปกติพวกปุ๋ยเนี่ยถ้าเขาเปิดปากไว้เนี่ยปุ๋ยเขาสิเปียกเขาสิปุ๋ยเขาสิชื้น
ครับ
แต่ว่าเขาพอเขาผสมตัว หัวปุ๋ยหรือว่าตัวไทแคปเขาเนี่ย มันจะเกาะหลักกับแข็งอัตโนมัติเลยครับบ่ไม่เปียกบ่ไม่ชื้นเลยครับ แม่นผสมเทียมไว้นี่ก็บ่เปียกบ่ชื้นครับผม นี่มันก็เริ่มเปลี่ยนสีของมัน
คือผสมปูนเลยครับพี่น้องคือผสมปูนเลย
ครับ
นะครับ ต้องเสียเวลาจักหน่อยแต่ว่าโอ้ได้ผลผลิต ที่สูงคุณภาพ ที่ไปใส่เขาที่เพิ่นตอบเราอีกเรื่องนึงคือตัวหนึ่งก็คือเม็ดเขาจะเหลืองเหลืองงามนะครับ เหลืองงามเหลืองเหลืองแบบ เม็ดเขาเต็ม
เม็ดเขาสมบูรณ์บอกยังไงเม็ดเขาสมบูรณ์
สมบูรณ์นะครับเม็ดเขาสมบูรณ์
แล้วก็เวลามันสุกมากเนี่ยเม็ดเขาจะเหลือง
จะเหลืองผิด ที่กับบ่ได้ใส่นะครับ
คนละอย่างกันเลย
คนละอย่างสีจะคนละอย่าง
ครับผม
นะครับ
จากสหกรณ์ กันทราครับ
ครับสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัย
ครับผมลูกค้ามาเอาไปแล้วก็ติดใจโดยการแนะนำของ PM ของเขานี่นะครับ
ครับ
โอเคครับ
โอ้โห
นี่ก็ บริใช้เวลาโดนอย่างหลายนะครับพอเขาผสมแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ครับ ครับ
สีปุ๋ยสีหยัง
จะบ่เป็นเปียกเป็นเปียนะครับ
จะบ่เปียกบ่ชื้นครับเพราะเขาผสมตัวไทแคปไป
บ่เปียกบ่จืน โอ้โห
เข้าไปแล้วนี่ ปุ๋ยสีแห้งสีแล่นเกาะ กับตัวปุ๋ยเลย
ยิ่ง30-00ธาตุอาหารหลายๆเนี่ย
ครับผม
ของแมวเงินนะครับของแมวเงิน
ครับผม ปุ๋ย หัวปุ๋ยตัวนี้ผสมกับ3000ของแมวเงิน
นะครับ
คุณภาพ จากไอ ทีมงานสหกรณ์การเกษตรแล้วก็ว่า สมาชิกเอามาใช้ได้แล้วเอาไปใช้แล้วเห็นผลอย่างดีเลยครับ
ครับยอมรับครับ
ตอบรับอย่างดี
ตอบรับผลตอบรับดีดีมากนะครับกลับมาเอาแต่ขนาดมาคิดว่าจะขวางสีใส่แค่นี้ว่าปุ๋ยแพง
ครับผม
กับแมวเงินกลับมาเอาอีกว่ามัน
พอเขา
ว่ามันดี
ครับผม
นะครับ
ผมเป็นว่าเขาใส่ ตัวไทแคปหรือว่าตัวหัวปุ๋ยเฮาผสมกับปุ๋ยแล้วเพิ่นว่าเฮาสิหว่านได้ซ้ำเก่าเด้
ครับ
เฮาหว่านได้หลายกว่าเก่าอีกจำนวนไร
ครับ
คือว่าลดอัตราการใส่สอบคือว่าเฮาหว่านปุ๋ยให้หน่อยลงแต่ว่าความเขียว เขียวทนเขียวนานเพิ่มขึ้นมาคือหม่องนี้แหละครับ
ความสมบูรณ์
ความสมบูรณ์รากแตกดีต้นแข็งใบตั้ง
ครับ
แล้วก็เวลาเขาสุกเขายังมากเม็ดที่เต็ม ความเหลืองเม็ดที่เหลืองสุกงามครับผม ต่อไปพี่แอมนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดนานำอาจารย์แอมเพิ่นเฮ็ดนานำ
ครับเฮ็ดครับผม หยุดก่อน